เกิดอะไรขึ้นครับถ้ามนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งกลายเป็นมังกรในคลิปนี้ผมก็จะมาเอาชีวิตรอดเป็นมังกรกันนั่นเองนะครับทุกคนแต่ว่าในการเอาชีวิตรอดเป็นมังกรเนี่ยมันจะไม่ง่ายแน่นอนครับทุกคนเพราะว่ามันจะมีอุปสรรคทางด้านเผ่าพันธุ์ของมังกรนั่นเองนะทุกคนเช่นมังกรน้ำก็จะอยู่ได้แค่ในน้ำถ้าขึ้นมาจากผิวน้ำเมื่อไหร่ก็อาจจะขาดอากาศหายใจได้มังกรถ้ำก็เหมือนมังกรไฟเลยก็คือถ้าเราโดนน้ำก็จะโดน damage ไปด้วยอาจจะทำให้เรานั้นตายเลยก็ได้และมังกรเผ่าพันธุ์สุดท้ายก็คือมังกรป่านั่นเองก็คือมังกรนี้ถ้าเราอยู่ในป่าก็จะได้ buff ที่มันพลัง โอ พี เลยทุกคนนั่นแหละครับผมทุกคนมันมีเผ่าพันธุ์ของมังกรอยู่ทำให้เป็นอุปสรรคในการเล่นนะทุกคนและในคลิปนะผมมาเอาชีวิตรอดเป็นมังกรน้ำกับมังกรถ้ำนั่นเองนะทุกคนจะเป็นไงก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับโอเคตัดไม้ชิวๆไปเลยวันนี้ประมาณห้าเออหกชิ้นก็ได้หกชิ้นก็น่าจะพออยู่แล้วเอ้ยมีแอปเปิลได้เก็บแอปเปิลหน่อยละกันวันนี้ไม่มีอาหารกินเลยเดี๋ยวโดนคุณลุงบ่นแน่ไม่เก็บแอปเปิลไปโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วฝนตกฝนตกรีบกลับบ้านนี่ฟ้าไอ้ยสวัสดีเจ้าหมูป่าอืมอืมอืมตายซะได้เนื้อหมูกินด้วยวันนี้กลับบ้านกลับบ้านเอ้ยมามากลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วโอ้วันนี้คุณลุงยังไม่กลับมาหรอเนี่ยโอ้ยโอเคโอเคมาก็เดี๋ยวทำกล่องเลยแล้วกันน่าแปลกใจนะที่บ้านเราไม่มีโต๊ะ craft เนี่ยโอเคมาได้กล่องแล้วเก็บของไปโอ้ยนอนดีฝ่าเอ้าลุงกลับมาตอนไหนเนี่ยเอ้าผมนึกว่าลุงไม่ได้อยู่ในบ้านนะเนี่ยโอเคโอเคฝันดีครับลุงนอนแล้วไอ้ลุงลุงไม่คิดจะพูดอะไรกับผมเลยเหรอผมอุตส่าห์ไปตัดไม้มาเนี่ยหาอาหารมาให้ด้วยเนี่ยเออขอบใจขอบใจนอนได้แล้วโอเคครับโอ้โหเสียงลุงแปลกๆเนี่ยเอายาแก้ไอหน่อยไหม <laughs> โอเค พี่สมชายสวัสดีครับพี่สมชายสวัสดีพี่เราไม่ไปนอนเรื่องไงเนี่ยฝนตกอย่างนี้อ๋อผมมาดีอยากมาเดินเล่นครับอ๋อโอเคระวังเปียกฝนแล้วจะไม่สบายนะโอเคครับพี่สมชายโอ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยไปอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมังกรเฮ้ยมังกรมาได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมังกรเฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงอ่ะเฮ้ยคุณลุงคุณลุง ต้องไปช่วยลุงผมก่อนลุงลุงลุงเป็นไรเปล่าลุงไอ้มังกรบ้านี่มาดิแกทำอะไรของแกเนี่ยหืมหืมมันไม่ใช่ที่ของแกตายไปซะ อย่าได้จริงอย่าแต่บินเนี่ยวะ กระตีฉันบ้างไฟ โอ้ยฉันนึกว่ามังกรจะเก่งจริงอะไรวะเฮ้ย ไปได้สักทีอะมังกรบ้านั่นโอ้ยบ้านพังหมดเลยแล้วคุณลุงคุณลุงคุณลุงไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ยหรือว่าคุณลุงคุณลุงคุณลุงผมอยู่ไหนคุณลุงไอ้มังกรเอ้ยสักวันฉันต้องล้างแค้นแกให้ได้แกบังอาจมาฆ่าลุงของฉันไม่ให้อภัยอย่างแรงไอ้มังกรบ้า เอ้าเอาเฮ้ย เอ้ามันอยู่ที่ไหนเนี่ยเอ้านี่มันในถ้ำนี่นะเอ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ถ้ำน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยเจอลูกพี่ skeleton เอาเฮ้ยจะยิงผมดิเฮ้ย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 อุ้ยลุงไม่ล่วงวะตกใจหมดโอ้ยหลายตัวหลายตัวโอ้ยจะตายเฮ้ยทำไมเลือดเราน้อยจังอะเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งตามมาเอ้ยเอาโอ้ยมีบล็อกอยู่ในตัวพอดีเลยอุดอุดคอนอุดอุดอุดเดี๋ยวตายตาย โอ้อะไรวะเนี่ยแล้วเอ้ยเดี๋ยวเรากลายเป็นมังกรไปแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยเอ๊ะตายเถอะเอ้ยจะตายจะตายเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมีมีอะไรมาในในตัวมั้งเนี่ยมีฮะน้ำแตงโมโอ้นี่นี่นี่มียา regen อยู่โอ้โหค่อยชั่วหน่อยโอเคหมดแล้วทำไมจู่ๆเรากลายเป็นมังกรได้เนี่ยให้ตายเถอะพร้อมตายหรือยังพร้อมตายหรือยังโอเคงั้นฉันต้องรอดไปแล้วอุดอุดขังตัวเอง อืมโอ้โอ้โหโอเคเราไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคโอเคเราปลอดภัยดีโอเคโอ้โอ้ยเกือบตายเกือบตายเนี่ยอืม โอ้ยเยอะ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 ไปไหนเยอะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้เจ็บเจ็บ โอ้จะตาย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 เอาเฮ้ยเฮ้ยแล้วทำไมพออยู่ในน้ำมันรู้สึกสดชื่นยังวะหรือว่าเราเป็นมังกรน้ำเอ้านี่เราเป็นมังกรน้ำเหรอเนี่ยอ้าวอ้าวหายไปไหนเลยอยู่นี่เองเฮ้ยเอ้ยตายซะตายซะโอ้ยเจ็บเจ็บมาดิได้จริงก็มาดิมาดิมาดิฉันจุดนะจุดนะจุดนะอ้าวอะไรวะ นี่จุดนะจุดจุดลงน้ำลงน้ำ ระเบิด ระเบิดยังอ่ะเฮ้ยตายตายโอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้ยจะตายจะตายเองเดี๋ยวเดี๋ยวในกล่องในกล่องมีอะไรโอ้ยชุดเกาะชุดเกาะเต็มเลยทุกคนเก็บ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 มาโอ้ยจะตายเร็วจะตายเดี๋ยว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 มีดาบด้วยเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไฟร้อนร้อนร้อนแรงโอ้ใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะโอ้ยพอใส่เกาะโซ่แล้วเท่มากเลยอ่ะเฮ้ยเท่ว่ะเท่เท่ใช้ได้มามีดาบด้วยตอนนี้มีโล่ปะเมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่มีโล่แต่ใส่ไม่ได้มีโล่แต่ใช้ไม่ได้อืมพร้อมตายหรือยังจ้าเฮ้ยไม่เกิดอะไรขึ้นวะทุกคนจู่ๆผมก็กลายเป็นมังกรเฉยเลยว่ะเฮ้ยแล้วเออเหมือนจะเป็นมังกรธาตุน้ำด้วยนะแบบผมรู้สึกว่าผมขาดน้ำไม่ได้เลยทุกคนแล้วเราจะทำยังไงดีวะเนี่ยในเมื่อเราขาดน้ำไม่ได้เฮ้ยแต่ตัวผมมีโทเทมอยู่ไอ้ดีว่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ Elder Dragon Heart เหรอมันคืออะไรอ่ะมันบอกว่าอันเนี้ยจะทำให้ร่างกายเราโตขึ้นเว้ยอ่ะผมกดใช้แล้วมันโตขึ้นยังไงวะหรือมันต้องใช้หลายชิ้นเฮ้ยมันมีวิธีการ craft ป่ะ Elder นี่ไงมีมันมีวิธีการ craft อ๋อเราเราสามารถ craft มันนี้เพื่อเอาอัปเกรดร่างกายเราให้โตขึ้นได้นะเฮ้ยน่าสนใจแล้วผมจะกลับขึ้นยังไงวะเนี่ยเออแล้วผมเพิ่งสังเกตผมเป็นมังกรที่ไม่มีปีกเหรอเฮ้ยให้ตายเถอะแต่ยังดีนะที่เริ่มมาแล้วมีของอยู่ในตัวพอดีเลยเนี่ยไปต่อขึ้นไปชึบชึบชึบโอเค ฟึบโอเคไปทางนี้โอเคแล้วก็ขึ้นไปข้างบนโอ้แต่แปลกใจเหมือนกันนะเกิดมามีของ โอ พี มากเลยอะโอเคกินเนื้อหน่อยแล้วกันโอ้ยกินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวกินแล้วอาหารเป็นพิษโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมต้องกินอะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมจะต้องกินอะไรนะผมกินเนื้อไม่ได้เอาแล้วมีมาทำไมเนี่ยเฮ้ยมีก็กินไม่ได้ทิ้งไป ทั้งคู่เลยเนี่ยมีไว้ทำไมว่ามีแล้วก็กินไม่ได้โอ้ตายแล้วโอเคตัดไม้ไฟเลยทุกคนการเริ่มเอาชีวิตรอดต้องตัดไม้นะไปตัดไม้แล้วในตัวไม่คิดจะมีขวานให้เลยเหรอวะเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวรู้สึกเหมือนปลดล็อก skill อะไรแค่ตัดไม้เดี๋ยวเฮ้ยทุกคน ผมมีปีกแล้ว เฮ้ย โคตรดีอ่ะเฮ้ยมีปีกแล้วทุกคนเฮ้ยแล้วบินยังไงอ่ะบินได้ป่ะอุ้ยบินได้บินได้ด้วยเฮ้ยแต่บินช้ามากเลยอ่ะหรือเพราะเรายังเป็นมังกรจิ๋วอยู่ยังเป็นมังกรเด็ก อืมน่าจะใช่นะแต่ทุกคน ผมเป็นมังกรในนี่เว้ยมังกรทะเลเว้ยผมจะต้องอยู่ในน้ำเท่านั้นนะถ้าผมออกมาข้างนอกครับคือผมจะหายใจไม่ออกเว้ยแต่ตอนนี้ผมยังอยู่บนบกได้อยู่เราก็อยู่บนบกไปก่อนจนกว่าจะหายใจไม่ออกแล้วกันค่อยลงน้ำผมว่านะวันนี้คืนนี้เราอาจจะต้องพักอยู่ที่อ่าทะเลเอ้ยคืออะไรอ่ะงูเหรอไปบินโอ้แต่บินช้ามากบินช้าสุดๆอะไรครับเนี่ยบินไปเรื่อยๆบินไปเรื่อยๆเลยโอ้ยฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วโอ้ยพักพักพักก่อนพักก่อนพักก่อนอุ้ยอ๋อทุกคนเมื่อกี้ฝนตกเว้ยทุกคนผมเลยสามารถอยู่บนบกได้ตลอดเวลานี่นะทุกคนด้วยดูดิทุกคนเนี่ยพอฝนฝนหายแล้วทุกคนหลอดความต้องการน้ำมันก็ขึ้นมาเลยทุกคนเห็นมาตรงเนี้ยเออเฮ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเอ้ยเจ้าหมูป่าแกรังแกสัตว์ทะเลเหรอโอ้ยยัดไอ้ เกือบตายเลือดเหลือครึ่งหัวใจผมต้องกินอะไรวะเนี่ยอ๋อหรือว่าผมต้องกินพวกปลาวะใช่ไหมกินพวกปลาเล็กปลาน้อยอืมอืมขอหน่อยนะเพื่อนฉันขอหน่อยอืมขอโทษมาทุกคนเอ่อเนื้อปลาอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อมันลอยอยู่มันลอยอยู่โอเคได้มาแล้วกินเลย กินได้ไหม โอ้กินได้จริงด้วยอาหารไม่เป็นพิษอ๋อแสดงว่าผมมาต้องกินไอ้นี่เว้ยกินพวกพวกปลานะโอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้เราอาศัยอยู่ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันอาศัยอยู่ในทะเลนะเออเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ เกี่ยวอะไรกับเองเลย เฮ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยไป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 ออกเดินทางต่อโอ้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 เดี๋ยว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 นี่นี่เนี่ยโอ้ยหมูซอมบี้กัดโอ้ยรุนแรงรุนแรงเนี่ยเราสวัสดีนายคือตัวอะไรอ่ะ โอ้ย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 เขาคือ creeper แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรผมนะทุกคนเอ้ยเจอบ้านเจอบ้านว่ะเราลองสำรวจบ้านนี้ดูซิมีอะไรบ้างอ่ะ โอ้ยเดี๋ยว ผมเกือบตาย ทุกคนผมเสียโทเทมไปแล้วผมไม่เหลือโทเทมแล้วตอนนี้อะไรครับเนี่ยไหนลองเปิดกล่องนี้ดูเซ่มีอะไรมั่งโอ้ยจะตายจะตายจะตายโอ้ยโอ้ยจะตายโอ้อะไรครับเนี่ยเกือบตายโอ้โหจู่ๆก็ขาดน้ำเฉยเลยอยู่ในน้ำก็อยู่ในน้ำโอเคเฮ้ยเดี๋ยวในกล่องนี้มันให้ผมอะไรผมมาเนี่ย Ender Dragon Heart เดี๋ยวอันนี้ผมก็แปลงร่างเป็นมังกรบิ๊กเบิ้มเลยเลยดิใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเราไหนลองดูดิชึบอ่ะเฮ้ยเริ่มโตร่างกายเริ่มโตใช้อีกอันชึบร่างกายเริ่มโตเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววัวซอมบี้มันจะกัดผมมันจะกัดผมมันจะกัดผมโอเคโอเคใช้ตรงนี้แหละใช้บนต้นไม้โอเคเดี๋ยวลองกดใช้ดูนะทุกคนเอาให้หมดเลยใช้ให้หมดใช้ให้หมด เฮ้ยเราตัวใหญ่ขึ้นมากเลยตอนนี้ทุกคนคือเราเป็นเหมือนเป็นแบบเป็นซูเปอร์มังกรยักษ์บิ๊กเบิ้ม แต่ผมว่าภารกิจของเราคือการล้างแค้นเจ้า Ender Dragon ตัวนั้นไว้ที่มันมาฆ่าครอบครัวของผมนะทุกคนยาฮูเป็นมังกรนี่มันสุขใจจริงๆเอาไว้เจอทะเลของเราแล้วบินไปบินมาเจอที่อยู่ของเราเฉยเลยทุกคนทะเลทะเลทะเลแสนงามเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะเออมันอยู่ในตัวมันตั้งนานแล้วมันไม่เคยสังเกตเลยมันทำอะไรได้นะเฮ้ยเดี๋ยวเลือกเผ่ามังกรหรอตอนนี้ผมเป็นมังกรทะเลอยู่มันมีผักมังกรป่ามังกรถ้ำมังกรถ้ำนี่น่าจะเป็นมังกรไฟป่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะงั้นผมเป็นมังกรไฟเลยละกันไปเฮ้ยปรับสีด้วยเหรอแปลงร่างเลยไหนดูซิอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 นะนี่เรากลับร่างมาเป็นเด็กเหรอโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมก็ได้ใช้คาถาอัญเชิญเสกให้ร่างผมยักษ์ขึ้นนั่นเองนะทุกคน <laughs> แล้วเมื่อกี้เจออะไรเนี่ย Eye of Ender เหมือนสวรรค์จะเข้าข้างเราให้เราไปจัดการไอ้เจ้ามังกรบ้าตัวนั้นสักทีว่ะทุกคนไปจัดการกันไหมตอนนี้ผมเป็นมังกรถ้ำนะทุกคนเออเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยเอ้ยผมลืมลืมลืมผมเป็นมังกรไฟลืมลืมลืมผมโดนน้ำไม่ได้ลืมเกือบตายแล้วนั่นคืออะไรอ่ะผมลืมไปว่าผมเปลี่ยนร่างเป็นมังกรไฟแล้วเฮ้ยอาณาจักรใต้น้ำเหรอแอตแลนติสเหรอเฮ้ยเอาเป็นว่าเราไปตามหา stronghold ดีกว่าทุกคนนั่นคือที่ที่เราจะต้องไปนั่นเองนะเฮ้ยอันนี้อะไรอะไรสว่างสว่างข้างบนอ่ะเฮ้ยต้องลองไปดูต้องลองไปดูอ่ะมันคืออะไรวะอืมแล้วจะเข้าไงดีเนี่ยขุดตรงนี้แล้วกันอ๋ออ๋ออ๋อเจอเลยเจอเลยอ๋ออะไรวะขุดเข้าไปเข้าไม่ได้อ๋อที่ขุดกลับมาแล้วเฮ้ยตรงนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยกดผิดกดผิดขอโทษครับขอโทษโอ้ยตายเลยทุกคนผมตายโอ้เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เนี่ยน่าจะตรงนี้แหละแกทำอะไรของแกอ่ะ เย้ อุ้ยพ่นไฟด้วยพ่นไฟได้ด้วย ลองเบ่งมาหลังเล่นๆดูนะ ขุดเอ้ยดูเหมือนจะใช่มันจะใช่ขุดไปขุดไปขุดไปเยอะๆเลยขุดไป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  ลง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  โอเคเฮ้ย เป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยเฮ้ย แล้ว ประตูอยู่ทางไหนโอ้เสียงไฟตอนนี้เสียงไฟเต็มหูเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้เกะกะเกะกะมากแน่นอนเลยว่ะทุกคนผมว่าต้องเป็นที่นี่แน่เลยดูดิมันมีพวกเอ่อไอหน้ามังกรนั่นที่มันมันอาจฆ่าลุงของผมแน่นอนทางลงคือข้างล่าง อุ้ยอุ้ยเจ็บจังเลยอุ้ยเจ็บจังเลยอุ้ยพ่นไฟ เป็นไงล่ะเจ็บไปสิ ลงทางนี้ใช่ไหม ในที่สุด การแก้แค้นมันก็มาถึง ไปเอ้ยใช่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไปเลยถึงเวลาล้างแค้นได้เวลาล้างแค้นของฉันแล้วสินะโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจ มา เอ้ยขาดอีกอันเดียวแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นเห็นมันร่วงอยู่แถวนี้มันไปไหนแล้ววะมันอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยอ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเกือบเกือบจะไม่ได้ไปแล้ว มาถึงเวลาล้างแค้นโอเคครับทุกคนผมจะกระโดดไปล้างแค้นแล้วนะอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยไป มามาถึงแล้วในที่สุดอืมไหนอยู่ไหนไอ้เจ้ามังกร มังกรที่บังอาจทำลายครอบครัวของฉันแกใช่ไหม คือแกใช่ไหมอืมทำลายนี่ก่อนทำลายนี่ก่อน เอออย่านะอย่านะ เอาที่ที่คุณผมมาที่คุณผมที่คุณผมอยู่นี่ ขอที่ขุดคืนด้วย จะตายจะตายเอาขอที่ขุดคืนเฉยๆขอที่ขุดคืน โอ้ไม่หยุดหลังขวานใช่ไหมก็ skill พ่นไฟ โอเคนี่แหละมาสิในที่สุดผมก็ทำลายไอ้นี่หมดแล้วนะดูซิว่าเราจะจัดการมาได้ไหมด้วยชุดเอ่อชุดโซ่ ชุดโซ่จะพังแล้วแล้วก็ดาบดาบเลโก้เดี๋ยวเราเราลองใช้ skill ดูดีฝ่าไหมผมว่าใช้ดาบไม่น่า work เออไปไหนแล้วอะ เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้วอยู่ข้างล่างเหรอ พ่นไฟพ่นไฟ พ่นไฟใส่มันพ่นไฟใส่มันพ่นไฟพ่นไฟตีตี ตี เดี๋ยวแค่โดนปีมันฟาดที่เข้าที่หัวทีเดียวตายเลย โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าผมยังแข็งแกร่งไม่พอที่จะล้างแค้นให้คุณลุงของเรานั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเข้ามารับชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็จะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยทุกคนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายโอ้โอ้โอ้จะตายแล้วจะตายจะตายเป็นไรเป็นไรโอ้โดนอะไรโอ้โดน silverfish จะตายแล้ว